โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path ได้เป็นเกมแนว One Piece One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะท่านผู้ชมนะมีเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องกับแนวPVP นะท่านผู้ชมนะเนื้อเรื่องนี่ไม่จำเป็นต้องต่อ VPN นะส่วนPVP ต้องใช้ VPN นะครับก็ไปจัดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับวิธีการดาวน์โหลดวิธีการสมัครนะครับเอ้ยหวานจอยหวานจอยก็ดูไปโหลดมาได้เนี่ยก็ผมทำสอนไปแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่อยากเติมเกมนี้ไปเติมได้ที่ Richman Shop ส่วนใครที่อยากจะ เล่นเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่เติม VPN เกมนี้นะครับ U Booster นี่อันนี้พี่รับเติมอยู่นะครับเพจ BIGCOKE NO.1 ทักไปได้เลยนะครับน้องๆไม่อยากจะโม้ ลุยกันเลยดีกว่า หวังจ้อยหวังจ้อย อิ่มแม่เหมือนแม่ป้อง เอาวะเอาวะ นี่ซันจิเรานะครับ อันนี้เป็นภาคโฮเค้กนะท่านผู้ชมนะเจอกับพุดดิ้งใช่ไหม นี่ <coughs> อันนี้เนื้อเรื่องนะครับ เราเล่นเนื้อเรื่องอยู่นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ มันมีตัวละครให้เล่นโคตรเยอะคนดูตอนนี้เนื้อเรื่องนี่ไปถึงในส่วนของวาโนคุนิแล้วนะ ลาชาโปทำไมลูฟี่เกียร์5ไม่มาวะคนดูผมรอนานแล้วปีนี้มันจะออกไหมเกียร์5หรือออกปีหน้า เย่เย่ มาแล้วครับโอ้โหได้เล่นซันจิซะด้วยรอบนี้ เฮ้อฮึบ ตะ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 สวย สวยย่อ สวยจะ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  นี่หูหอหูหอฟึบเฮ้ยย่ะ สวย โหดอยู่นะคนดูซันจินะครับเป็นตัวที่แบบเคลียร์ลูกน้องมันไวมากเลยนะ มาละเอ็นมาสติกเกอร์มาติดมาติดมาสติกเกอร์มาดิ สวย หวดครับสวย สวย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สวยครับ เฮ้ยหยอ นี่ทันจิขาไฟ เอ้ย เกียร์เดบจำมือ เฮ้ย สวยสวย หวานจ้อย อันนี้คือเนื้อเรื่องนะท่านผู้ชมนะ เย้โอ้เอาเรื่องจัดแต่เล่นเนื้อเรื่องเราชิวเปรี้ยเลยนะนี่อย่างงี้ นี่มันมีตัวละครให้สุ่มอะไรเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมนะ รอก่อนรอก่อนโหลด map โหลด map สวย โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะ มาสุ่มตัวแล้วกันนะนี่ผมจะสุ่มครอกโคโดได้อยู่
久しぶりだな。
ไอ้ครอกโคไดเดี๋ยวผมค่อยสุ่มดีกว่าผมสุ่มไอ้ตัวนี้ก่อน
てることを教えろよ。
มันชื่ออะไรวะผมดูจำไม่ได้ ฮู ฮูฮูเนี่ยคนดูจำไม่ได้ฮูฮูน่าจะฮูฮูนะ ผมจำไม่ผิดนะ
てることを教えろよ。
วัตตาฮิก หมกตุกเลย
てることを教えろよ。
26ใบ 26ใบนะครับมาคนดูเราไปเล่น PVP ดีกว่า PVP อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะด้านล่างขวามือ เนื้อเรื่องยังอยู่บนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะผมจะไปเล่น PVP กันนะฮะ นี่เราจะมาเล่นกัปตันคิสฮอลิเดย์ใช่ยุทธัศกัปตันคิดคนดูบากับเยโร่ ไปเลยครับไปเลยครับ อันเนสแอตนาสติกเกิลนาสตินนาสตินาสติกเกิลนาสตินาสตินาสติกเกิล ไปเลยครับโตมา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 โตฮึบเฮ้ยโบงสวย ทุบครับกัปตันยุทธัศคิดเบ้งเบ้งเบ้งสวยฮึจ้าฮึจ้าฮึจ้า เอาดิเอาดิ สวยสวย เฮ้ยย่า ปึ๊บเบ้งสวยย่าลูดครับสวยโป๊ะโป๊ะ โบเอาจัดคนดู นี่แน่ สวย มาดิมาดิเฮ้ย คูบสวย โอ้โคตรโหด ยุทธัศกัปตันคิดเรา โจรสลัดกัปตันคิดเอ้ยเบมสวยนี่ยิงบีมเลเซอร์ สวยครับ ปั๊บอุ้ย นี่นี่ นี่หมุนครับสวย เอาขึ้นแม่เหล็กไปสวย ฮึบนี่อุ้ย อุ้ยโอ้โหเผลอเข้าไปโดนวัดแต่ฮิก เฮ้ยนี่ โอ้ยโอ้โห ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เอ้ย วัดแต่ฮิกบรูนี่สวย นี่นี่สวย โดนครับอตินี่นะ <laughs> อย่า ยิงบีม แตก มาดิมาดิ แวงพายุไปก่อนครับ โหดอยู่นะคนดูถ้าคนเล่นเป็นนะยุทธัสกับตันคิดนี่ผมว่าโหดเป็นหนึ่งตัวที่โหด อันนัสเอตนาสติเกลเฮ้ยแบม แวงเฮ้ย ทุบครับ แบมแบมสวย มาใส่ อึบสวย เออบง เฮ้ยย่า เฮ้ยย่าสวย สวย โดนนันตีนี่นะ รวมร่างครับ เฮ้ยรวมร่างกะโหลกคุณเหล็ก ย่า บูง บูง บูงเอาดิบูงสวย บูง บูงเรียบร้อยครับตุย
手は抜かねえが。
เย้ อันนันเอสนาติเกลอันนันนานาติเกลเอาดิเอาดิ ไปลุยกันต่อ ลุยกันต่อนะรอกันตรุยลุยกันต่อนะรอกันตรุย ไปฮะ ยูฮู เฮ้ย ทุบก่อนครับสวย นี่ช็อตบีมตบตบ ตบสวย เอาดิเอาดิอันนี้เราเปลี่ยนขั้วเหนือขั้วใต้อยู่นะครับมันเป็น ยุทธัสกัปตันคิดนี่มันเป็นผลแม่เหล็กนะท่านผู้ชมนะ เอ้ยโบเฮ้ยโบโบ โบ นี่แน่นี่แน่ สวย เอาหน่อยเอาหน่อยโหดจัดคนดูเยอะ บีมแงง โหดเกินพี่ชาย เอาเว้ยเอาเว้ย ฮึบ โบ โบโบ โอ้ยโอ้โห บ้ากะ อี สวยครับ เอาหน่อยเอาหน่อย คุโมกันนะไซโยโบโบ โบเฮ้ย ตัวตึง skill ครับ โจะโจะโจะสวย โบ โบโบ โบเอาดิ ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ย ฮึบ ทุบครับสวยโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ บีม นี่ สวยนี่นี่เอาดิเอาดิโอ้โห โหดจัดคนดู ยิงบีมนี่แน่ กลับมากระดาษไซโยนี่แน่ สวย บีม แหวงโอ้ยเนี่ยไอจังหวะบีมสาดซ้ายขวานี่สาดไม่ค่อยอยากจะโดนนะคนนู้น นี่พายุฤดูร้อนสวยครับเรียบร้อย นี่แน่ลงอันตีอีกรอบนึงเลย
手は抜かねえべ。
เสีย ไปเลยครับ <coughs> อย่า หงายไปดิ ราชาปรู ไปฮะกดต่อไม่รอแล้วนะ อันนะเอสนาติเกลแอนตนาแอนตนาติเกล ไปเลยจ้า เว้ยรอบนี้เจอกับฮูฮูส แล้วก็โอดิ้งแล้วก็เลลี่ตอนหนุ่ม มาว่ะมาว่ะคนดูโหยากอยู่นะนี่คนดูถ้าผมเจออย่างเงี้ย ฮึบ แบม ปึ๊บ สวยนี่นี่ ตบตบสวย สวยสวยอ้าวกดออกเลย <laughs> อะไรอะลูกพี่ เฮ้ยมันรีบกดออกไปไหนวะ ไอ้นี่เป็นถอดใจง่ายจังเลยว่าคนดูโอ้ ผมกำลังจะนวยนะเมื่อกี้นี่ เอ็นนัสเอตนักติเกิล มาดิมาดิอย่าดิอย่าดิ ฮึบเฮ้ยโบสวยโบโบ โบสวยนี่นี่ นี่สวยเอ้ย โอ้โหย ตบก่อนครับสวยสโมเกอร์สโมเกอร์กระสอบทรายสโมเกอร์ว่ะ เอ้ย นี่นี่ นี่นี่ทุบครับสวย เอาหน่อยเอาหน่อย แบะแบะ แบะสวย บีม โตจ้าโตเฮ้ยเอ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย เอ้ย โห ไอชาร์จเมื่อกี้โคตรแรงอะกด skill 2ครั้งไหมคนดู โหดจัดๆนะฮะ ฮึบเฮ้ยสวย ปึ๊บโบโบ โบ เอ้ยอ่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย สวย เอ้ย ทุบครับ แกทุบปกติแม่งก็โหดแล้วนะ เอ้ยโอ้โหเกือบจะบีมโดนแล้ว สวยสวย ทุบครับสวยแป้ม <laughs> เฮ้ย skill 2ชาร์จทุบแรงมากเลยนะคนดู เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงยูตัสกับตันคิดเรา เนี่ย skill 2ทุบดีทุบแรงมากเลย สวย เอาดิเอาดิ สวยครับ สวยครับ เอาดิเอาดิ เอ้ย หลบได้อ๋อ โอ้โห โดนระเบิดไฟปึ๊บนี่นี่เอ้ย ปั่นครับสวย เนี่ยผมปล่อยมันช็อตเฉยๆก็ได้นะเลือดมันลดไปมา ผมรอใส่ติ นี่แน่เรียบร้อยว่างเจ็บเลยรอบพี่ เฮ้ย บีมซะหน่อย เฮ้อปิ้ว รูม อย่าเมเตคุณเซอยู่ เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัดคุณดู มาออกมาหารับของก่อนนะฮะ Enos is a nasty girl and the nasty girl สวยครับ ว้าวเย้ยชนะอีกรอบเดียวผมก็ได้ใบนี้นะใบสุ่มนี่นะท่านผู้ชมนะ What the heck รับของรับของก่อน อย่าเมเตอร์ สวย ผมไปเล่นอีกสักตาดีกว่านะคนดูชนะอีกรอบนึงผมก็ได้ของแล้ว ตกกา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 ตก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 ตึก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  ไปครับ เฮ้ยรอบนี้เจอตึงมากวะเนี่ย ฮึบหุยอย่าเฮ้ย แหวงสวยครับนี่นี่ สวย เอ้ย skill ก่อนนี่สวย นี่ เฮ้ย แหวงสวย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  โหดจัดโหดจัดคนดู สวยเรียบร้อยครับอย่างนี้ สวยนี่นี่ แหวง นี่เป็นไงล่ะแค่ขี้มูกแตกไปดิโอ้มันปิง300ซะด้วยไอ้หนุ่มคนนี้ <laughs> ได้คนดูเดี๋ยวมันเจอ สวย โดนครับเรียบร้อย มาดิครับ นี่ โบง ว่า เฮ้ย นี่แน่สวยครับ โอ้ นี่สวยเรียบร้อย เฮ้ยโบโบ โบ โดนอีกครับ <laughs> เอาไปกินเอาไปกินยุทธัศกับตันคิด ฮ่า บูง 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 บูงสวยบูง บูงสวย จะ โต๊ะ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  <laughs> เฮ้ยมันง่ายอยู่นะนี่คนดูโดนพี่เป้ารัวๆเลยเว้ยพวกนี้ ปึ๊บ โอ้โอ โอชิชิเน่อือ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  สวย ปั๊บ เฮ้ย โอ้ไม่โดนเฉยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้โหดรอบนี้มันโหด
休むといいよ。
นี่ ในสวนในสวน นี่ แตกเลยว่ะ สวยครับ สวยครับ สวยนั่นแหละ โอ้โหมันมาจากด้านหลังเข้าจากด้านหลัง
行くよ。
มาดิมาดิ
八咫の鏡。
เฮ้ย ไปต่อยปุ๊บแล้วผมชะงักทำไมวะคนดูเฮ้ย ว่าแปลกๆก็มีกลิ่นมีกลิ่นอย่างนี้มีกลิ่น นี่
天の村雲。
อ้าวเฮ้ย อะไรวะ